เรื่องผีและสิ่งลี้ลับ
คืนไล่จับกระสือ เมื่อสมัย 20 ปีก่อนนั้น ผมเป็นคนที่มักเดินทางไปนู่นมานี่บ่อย ทั้งด้วยเรื่องหน้าที่การงาน รวมทั้งส่วนตัวคือ ผมว่างเว้นจากงาน หากใครมาชวนไปเที่ยวเตะไปหาประสบการณ์แปลกๆ ผมนี้ไม่เคยพลาด จนเมื่อมีครอบครัว อายุที่มากขึ้น จึงได้ลดลงไป ปัจจุบันอายุมากขึ้น ก็ให้นึกถึงความหลัง นึกขึ้นได้เรื่องหนึ่ง จึงได้นำมาบอกต่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับผีผีสางสาง อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคล ใครเชื่อก็มาฟังกัน ไม่เชื่อก็ลดเสียงกันลงหน่อย คนเขาจะคุยกัน มาเริ่มเรื่องเล่าของผมกันเลยครับ ผมชื่อสมบูรณ์ เรียกสมบูรณ์เฉยๆได้ครับ ผมจบช่างก่อสร้าง งานเริ่มแรกของผมทำเกี่ยวกับตกแต่งภายใน เหมือนคนละสายกันเลยครับ เอาเป็นว่าจังหวะชีวิตพาไป ช่วงนั้นญาติที่ทำรับเหมาตกแต่งภายในมาชักชวนให้ไปทำด้วยกัน วันหนึ่งค่อยขยับมาทำเอง ไม่ต้องเริ่มต้นเป็นลูกจ้างใครเขาก่อน ส่วนใหญ่ญาติคนนี้ทำกับโรงแรม มีงานจะตกแต่งปรับปรุงรีโนเวทกันบ่อย โรงแรมเก่าก็ทำให้เหมือนใหม่ได้ งานไม่เคยขาดมือเลยครับ แรกๆก็เป็นผู้ช่วยคอยวัดพื้นที่คำนวณต้นทุนค่าวัตถุดิบ คืองานพวกนี้ผมเรียนมาหมดแล้ว ไม่ได้เรียนมาศูนย์เปล่าเลย โรงแรมทั่วไทยมีตั้งแต่เหนือจรดใต้ ไม่แปลกนะครับ แหล่งงานของผมที่ทำให้ต้องเดินทางบ่อย แทบจะพูดได้ว่า เดือนเดือนหนึ่งอยู่ไม่อยู่ติดบ้านเลย ไหนจะไปสังสรรค์เฮฮากับเพื่อนฝูง และกับเพื่อนร่วมงาน การที่ได้ไปไหนต่อไหนเป็นประจำนี้เอง เลยทำให้ได้พบเห็นเรื่องแปลกๆในท้องถิ่น หรือตามต่างจังหวัดต่างอำเภออยู่เสมอ พอมีประสบการณ์ในงานมากขึ้น ญาติได้มอบหมายให้ผมเป็นตัวแทนบริษัทไปพบกับลูกค้า ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นโรงแรมใหญ่ระดับ 5 ดาว สิ่งอำนวยความสะดวกสมัยนั้นก็เรียกได้ว่าครบครันเลย ที่สำคัญลูกค้าต้องการงานเกรด A พร้อมสู้ราคา ผมดำเนินการวัดพื้นที่ในแต่ละห้อง กับคำนวณราคาวัตถุดิบเสร็จสรรพตั้งแต่พรมปูพื้นวอลเปเปอร์นำเข้าจากนอก ผมใช้ประสบการณ์ที่มีตั้งราคา บวกลดกำไรเสร็จสรรพแล้วได้กำไรหลักแสนหน่อๆจ่ายเงินเข้าบริษัท ส่วนผมยังรับเงินเดือนไปก่อนในฐานะเซลล์ใช้รถของบริษัทขับไปติดต่อธุระ รถยนต์ส่วนตัวยังไม่มีเลยครับในเย็นวันนั้น ผมจัดสัมภาระเสื้อผ้าไปค่อนข้างเยอะทำราวกับจะย้ายบ้าน จากบ้านแต่ละทีไปแรมเดือน ปกติจะชอบขับรถตอนกลางคืนอากาศไม่ร้อนถนนโล่ง แอร์รถไม่ทำงานหนักจนเกินไป เพราะถ้าขับรถเดินทางกลางวัน เหงื่อยังไหลราวกับน้ำก๊อกกันเลยทีเดียว เดินทางครั้งนี้ มีลูกน้องไปด้วยอีกคนชื่อน็อตเรื่องเดินทางเราลงความเห็นเหมือนกัน จะต้องเดินทางตอนกลางคืน เราจอดรถแวะพักที่ประจวบแถวทับสแกตามปั๊มน้ำมันเพื่อลงไปยืดเส้นยืดสายกินกาแฟ ก่อนจะตั้งหน้าขับรถเดินทางกันต่อผมผัดกันขับรถกับน็อตครั้นจะมาคนเดียวก็ได้ เหนื่อยก็ตอนอีขับรถนี่แหละครับเลยต้องมีเพื่อนมาด้วยพอถึงคราวพักจะได้พักสายตาได้เต็มที่ผมหลับมาเรื่อยจนมาถึงเมืองนครแล้วไม่นานเราก็ถึงโรงแรมที่หมายใกล้สว่าง ผมให้น็อตพัก ส่วนตัวผมรอจนสว่างจะได้เข้าไปคุยกับลูกค้าพอตกลงราคากันได้แล้ว ยังมีขั้นตอนสำคัญคือ ว่าจ้างช่างมาทำงานตกแต่งภายในโรงแรมและอื่นๆอีกจิปาถะ น็อตพอได้พักผ่อนเต็มที่เขาช่วยงานผมได้เยอะ คือแนะนำผมให้รู้จักช่างที่มีประสบการณ์งานตกแต่งภายใน ชื่อช่างอีท ฝีมือดีนิสัยดีไม่ทิ้งงานเหมือนช่างคนก่อนที่สำคัญ เขาเป็นคนอำเภอทุ่งสงไม่มีปัญหาเรื่องที่พัก เพราะเขาเป็นคนในจังหวัดนี้ ผมไม่ต้องจัดหาที่พักกับอาหารให้เลยสบายเรา เราสามคนคุกคีกันไม่นาน ช่างอีทก็มองหน้างานออกจะต้องใช้แรงงานมาช่วยกี่คน เวลานี้รอเพียงวัตถุดิบจากบริษัทส่งมาถึงเท่านั้น งานตกแต่งภายในรับออเดอร์ลูกค้าเพียงชั้นเดียวและไม่ใช่ทุกห้องด้วยเพียงแต่ถอดเอาพรมเก่าออกใช้ของใหม่ใส่เข้าไปแทน ช่างอีทคำนวณระยะเวลาด้วยประสบการณ์ ใช้เวลาประมาณ1 อาทิตย์ก็เสร็จเราวางแผนงานทุกอย่างพร้อมเสร็จสรรพพอรถบรรทุกวัตถุดิบจากกรุงเทพมาถึงช่างกับลูกทีมรู้งานกันดีไม่ต้องสอนงานเร่งมือกันทำ ปรากฏว่างานเสร็จก่อนกำหนดถึง2 วัน แต่จะส่งมอบงานทันที อาจมีคอมเพลนจากลูกค้า ผมจึงต้องการให้เวลากับลูกค้าตรวจทานงานจนกว่าจะพอใจ ช่างอีทเข้าใจครับ งานพวกนี้เจ้าของงานมักจู้จี้บ่นนู่นบ่นนี่ จะให้กลับมาแก้ไขงานจนกว่าจะพอใจ จะได้เงินเข้ามาแต่ละทีลำบากยากเย็น ช่างอีทเข้าใจจึงยังไม่เรียกเอาค่าแรง ในตอนนี้ส่วนตัวผมจะปักหลักรอประมาณ3 วันค่อยกลับเข้าบริษัทที่กรุงเทพ ช่างอีทเป็นคนจังหวัดนี้อยู่แล้ว พร้อมเข้ามาแก้ไขงานทุกเมื่อ แต่ตัวผมจะต้องคอยประสานงาน เพราะถ้าหากกลับไปก่อนแล้ว ต้องย้อนมาแก้ไขภายหลัง มันจะเสียเวลากับค่าใช้จ่ายโดยใช่ที่ ช่วงเวลานี้เอง เราจึงว่าง ผมจึงออกปากอยากเที่ยวเผอิญช่างอีทได้ยินเข้า เลยออกปากชวนเที่ยวบ้านของแก ในอำเภอทุ่งสง สนใจจะไปเที่ยวไหม ผมกับน็อตเห็นว่าไหนๆแล้ว ถ้าจะเที่ยวก็คงต้องภายในจังหวัดนี้ หากลูกค้าเรียกให้มาแก้ไขงาน จะได้มาทัน เราก็เลยตกปากรับคำช่างอีทโดยไม่ต้องคิดนาน เมื่อตกลงกันแล้ว ผมกับน็อตไปจัดสัมภาระขึ้นรถ จะได้ขับตามช่างอีทเดินทางไปบ้านของแก อำเภอทุ่งสง บ้านของช่างอีทไม่ใช่ถิ่นทุรกันดารอย่างที่พวกเราคิด ช่างอีทพาเราแวะตลาดหาซื้อของไปทำกินกันเองที่บ้าน ที่ไม่พลาดคือเบียร์ซื้อไปยกลัง เราไปถึงที่หมายในช่วงเย็น ทีแรกผมกับน็อตตั้งใจจะหาบ้านเช่าแถวนั้น แต่ช่างยืนยันให้พักที่บ้านได้ เมื่อช่างบอกเสียงหนักแน่นเช่นนั้น เราสองคนก็ยินดี ตกเย็น เราช่วยกันทำอาหารเลี้ยงกินกัน เป็นที่สนุกสนานเฮฮา ย่างปลาย่างกุ้งกันเพลิน อาหารทะเลกินได้ไม่รู้เบื่อ จะมีผิดสังเกตก็คือ ที่นี่เป็นหมู่บ้านเล็กๆ พอเย็นย่ำไม่มีใครออกจากบ้าน แต่ละหลังอยู่ห่างกัน มีป่าละเมาะเล็กๆขั้นเป็นระยะระยะ ช่างอีทมีสีหน้ากลุ้มใจ กระดกเบียร์จนหมดแก้ว ก็จะเอ่ยตรงๆ ช่วงนี้บรรยากาศไม่สู้ดี ก็เลยชวนมาเที่ยวบ้าน จะได้เป็นเพื่อนคุยเพื่อนดื่ม ด้วยกำลังมีข่าวลือเรื่องผี ชาวบ้านเขากลัวกัน แต่แกไม่กลัว น็อตถามบ้าง ผีที่ว่าผีอะไร ช่างอีทตอบเสียงเรียบ ผีที่ว่าคือ ผีกระสือ ผมได้ฟังทำเอาสะอึกเบียร์อำเภอทุ่งสงก็ดูเจริญทำไมยังมีข่าวลือเรื่องผีกระสือ พอถามเมียของช่างอีทก็บอกว่า เมื่อ2-3 วันก่อน มีผู้หญิงคลอดลูกในบ้านเขาเห็นกันว่ามีลูกไฟวับวับแวมแวมมาที่ใต้ถุนบ้านคืนถัดมาก็เห็นลูกไฟกระสือที่นั่นบ้างที่นี่บ้าง ผมเองก็เคยได้ยินตำนานผีชนิดนี้ เล่ากันมาว่ากระสือมันเที่ยวไปกินของสกปรกพอหากินเสร็จมันก็เอาปากไปเช็ดกับผ้าของชาวบ้านที่ตากไว้พอถามกระสือเอาปากมาเช็ดกับผ้าที่ตากไว้ไหมแฟนของช่างอีทบอกจะเหลือหรือ พี่บูลเป็นคนกรุงเทพคงไม่เคยได้ยินเรื่องผีกระสือ ช่างอีทพูดไปก็รินเบียร์ให้ผม เคยได้ยินมาบ้างครับช่างแต่ไม่เคยเห็นกับตา พี่บูลอย่าบอกนะว่าได้ยินมาจากในละคร น็อตเริ่มเมาพูดแทรกขึ้นทำเอาผมสึกเบียร์อีกหน บัดเดี๋ยวเจ้าของบ้านจะคิดว่าเราไปว่าเขางมงาย ผมใช้สายตาดุน็อตเป็นเชิงปามทำเอาเงียบไป ไม่แน่นะคืนนี้พี่บูลกับน้องน็อตอาจจะได้เห็นมันกับตา แฟนของช่างอีทยิ้มมุมปากพลางใช้สายตามองอย่างระแวงไปรอบบ้าน อากาศช่วงโพเพลมเย็นนิดๆทำเอาจิตใจคนอ่อนไหวได้เหมือนกัน ผมกับน็อตก็ได้แต่พยักหน้ารับฟังสองผัวเมียพูดเรื่องกระสือเหมือนคนซื่อ ไม่คิดจะแย้งความเชื่อไอ้ค้านจะคัดค้านหรือพูดจาดูถูกดูแคลนเห็นจะไม่มีในหัว ถึงเป็นคนสมัยใหม่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ ก็ใช่ว่าจะต่อต้านจนออกหน้าออกตา มันอาจหาศัตรูใส่ตัวโดยใช่ที่ คนฉลาดเขาไม่ทำกันหรอกประมาณ4 ทุ่ม แฟนของช่างอีทก็ขอตัวเข้าห้องนอน เราสามคนยังคงนั่งพูดคุยกันไป เบียร์ดื่มมากก็แค่ปัสสาวะบ่อย ไม่ได้เมาหนักหน่วงเหมือนเหล้า อีกอย่างเราไม่ได้เมาแล้วขับรถไม่ไหวก็คงนอนพับมันบนระเบียงหน้าบ้านแถวนั้น ในคืนเดือนดับลมหนาวพัดเย็นเยือกยามดึกสงัดคนส่วนใหญ่ในหมู่บ้านต่างก็ตกอยู่ในความหลับไหล ท่ามกลางความมืดและความเงียบสงบก็คงมีแต่เสียงตีปีกของค้างคาว และเสียงครางของนกที่หากินในยามค่ำคืน แต่ในคืนนี้แปลกกว่าคืนก่อนเพราะมีเสียงโหยหวนหอนรับกันมาเป็นทอดๆดังแทรกระงมไปทั่วทั้งหมู่บ้าน หมาส่งเสียงเห่าจากบ้านนู้นทีบ้านนี้ที หนักเข้าก็หอนเสียงดังเย็นเยือก น็อตถึงกับบ่น ซาวมาชวนหลอนชิบหาย พอเสียงหมาเงียบก็เงียบเสียจริง คล้ายมีกันอยู่แค่3 คน พูดคุยกันไปน้ำเสียงอ้อแอน็อตเป็นคนแรกที่เห็นสิ่งผิดปกติทำเอาตาเหลือกเอามือแตะต้นแขนผมย้ำๆหลายทีจนผมเอะใจ พอมองตามมือชี้จึงเห็นดวงไฟปริศนาลอยผ่านหน้าบ้าน ระยะประมาณ10 เมตร สิ่งนั้นลับมุมบ้านไปเสียก่อนจึงมองไม่ทันมันคืออะไร ไม่เหมือนแสงไฟประดิษฐ์ของคน เห็นแล้วเหรอเดี๋ยวได้เจอกัน ช่างอีทเวลานี้ดูดุดันเปลี่ยนไปเป็นคนละคน อะไรน่ะช่าง ผมเห็นไวๆมองไม่ทัน ผมเอามือตบขมับให้คลายจากอาการมึนเมาคิดว่าคงตาฝาด ให้คุณบุญเห็นเต็มตาก็บอกไม่ได้ครับมันคืออะไร แต่ผมบอกได้ บอกตรงผมไม่อยากรู้ครับ ผมทำท่าขยับหาที่นอน เสียงคล้ายถังขยะล้มไม่สู้จะดังนักแต่เพราะความเงียบเชียบทำให้เราสะดุ้งโหยง มันดังมาจากข้างรั้วหน้าบ้าน ครั้งแรกเราคิดว่าเป็นสุนัขมาคุ้ยหาเศษอาหาร แต่เสียงนั้นก็ไม่ได้หยุดลงเลย ไหนจะแสงไฟที่แพมออกมาติดเพียงมุมบังจึงทำให้เป็นปริศนา มีแต่ต้องไปดูทางหน้าต่างหรือลงไปดูให้หายคาใจ ช่างอีทคว้าได้ไม้ขนาดเหมาะมือมาถือ บอกเดี๋ยวเถอะมึงแหลกแน่ เราแปลกใจกันมาก ก็เลยตัดสินใจเดินตามช่างอีทลงไปดูให้เห็นกับตา เจ้าสิ่งนั้นคืออะไร เราย่องลงบันไดตามกันมา ถือไฟฉายติดมือแต่ไม่คิดเปิด ด้วยจะย่องเข้าไปใกล้สิ่งนั้นให้เงียบที่สุด สามคนย่องตามกันเหมือนตีนแมว ชนิดไม่กล้าหายใจให้เกิดเสียง พอเดินเลี้ยวอ้อมมุมบ้าน เราก็ได้เห็นต้นเสียงนั้นจะๆกับตาเลย มันเป็นลูกไฟขนาดย่อมย่อม ดวงไฟขนาดลูกส้มเช้งสีเหลืองอมเขียว สว่างวาบวาบเป็นระยะประเดี๋ยวติดประเดี๋ยวดับ ผมกำลังร้องถามว่านั่นคืออะไร เผอิญน็อตเดินไปเหยียบกิ่งไม้ดังกรอกเข้าเสียก่อน เจ้าแสงสว่างนั้นดับไป เราก็เห็นว่าเป็นกองขยะจากเศษอาหารที่คนในบ้านเอามาเททิ้งไว้ และคงหมักหมมมาหลายวันจึงมีกลิ่นเหม็นคาว เรายืนอึ้งกันไปสักพักเพราะแสงไฟปริศนาที่เห็นนั้นดับไปแล้ว ช่างอีทกระซิบให้เราเงียบๆแล้วจะเห็นของดี ผมตื่นเต้นอีกครั้งเมื่อเห็นแสงสว่างนั้นแจ้งวาบขึ้นมาอีกครั้ง มันไปสว่างอยู่อีกด้านหนึ่งแต่ยังอยู่ในบริเวณบ้าน ถ้าช่างอีทไม่บอกนั่นเป็นผีกระสือ ผมกับน็อตก็ต้องคิดว่าเป็นแสงจากหิ่งห้อย หรือแมงดาเรืองแน่ๆจะผิดปกติก็ตรงขนาดที่ใหญ่กว่ากันมาก แสงสว่างมันผิดกัน ช่างอีทเดินจ้ำเข้าไปหาไม่โยกอีกแล้ว ปากบอกมันคือกระสือ มาหาทางจับกันเถอะ ผมกับน็อตถึงกับอึ้ง ผมสารภาพในหัวตอนนั้นไม่มีคำว่าผีกระสืออยู่ในสารบบเลย เรากึ่งเดินกึ่งวิ่งจนเข้าไปใกล้ ลูกไฟนั้นก็สว่างแวบๆลอยห่างออกไปเรื่อยๆน็อตไปคว้าเอาของแถวนั้นมาถือเตรียมจะตี ไปได้ก้านร่มมาถือ ผมคว้ากิ่งไม้แห้งบนพื้น มันไม่ได้แข็งหรือหนักหน่วงอะไร เอามาถือไว้ให้อุ่นใจเฉยๆช่างอีทเดินตรงหลีเข้าใส่ จู่ๆช่างก็ตะโกนขึ้นมาเสียงดังลั่นว่าเอามันเลย และก็หวดไม้ในมือวืดไปวืดมาเสียงดังขวักขวัก ดวงไฟหลบได้หวุดหวิดผมกับน็อตเห็นดังนั้นก็เข้าไปลุมตี ผมตีมั่วๆเมื่อจะโดนจัดจ่าไปครั้งหนึ่ง แล้วพวกเราก็ต้องสะดุ้งโหยงกับเสียงกรีดร้องแหลม พุ่งหายไปนอกรั้ว ที่รู้เพราะแสงไฟของมันยังไม่ดับเสียงมันเหมือนคนกำลังเจ็บใกล้ตาย มันช่างเสียดแทงใจเหลือเกิน พอเสียงเงียบไปเราก็เดินกลับมารวมกลุ่ม ฉับพลันผมก็ต้องสะดุ้งสุดตัวอีกครั้ง เพราะลูกไฟสว่างวูบวูบนั้นย้อนกลับมาปรากฏต่อหน้าเราอีกครั้ง ครั้งนี้มองเห็นได้ชัดมากที่ตรงกลางลูกไฟลูกใหญ่นั้นกลับมีแสงประหลาดประหลาดอยู่ด้วยเป็นแสงที่ดูประหลาดชอบกล แล้วแสงนั้นก็ลอยเข้ามาหาพวกเรา คล้ายกับจะมาจ้องหน้าไปทีละคน โฉบไปโฉบมาวูบวาบแล้วลอยหายไป เราตกใจอึ้งไปตามกัน ไม่คิดว่าผีกระสือจะมีแบบนี้ด้วย ช่างอีทบอกพอเถอะให้เรากลับมาตั้งหลักที่บ้าน เพราะแกเองก็ไม่คาดคิดจะเจอกระสือ เพราะปกติเห็นแต่กระสือกลัวคน ก่อนขึ้นบันได ช่างบอกกับเราว่าพรุ่งนี้คอยดูเถอะจะต้องมีคนมาหาเราที่บ้าน ถ้าร่างกายคนคนนั้นมีรอยฟกช้ำดำเขียว นั่นแหละผีกระสือพอเมื่อสักครู่ โดนพวกเราหวดถูกไม่ใช่น้อยเหมือนกัน ส่วนผมเองยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง รุ่งเช้าพวกเรายังง่วงจากอาการเมาเมื่อคืน ต้องถอนกันอีกหน่อย เบียร์แช่เย็นไว้เต็มตู้ถ้าเจ้าของบ้านไม่ว่าเห็นที่จะปักหลักที่บ้านนี้สัก3 วันค่อยกลับกรุงเทพพอสายหน่อยผมออกไปยืดเส้นยืดสาย บอกช่างอีทว่าจะออกไปเดินเล่นแถวนี้หน่อย ไม่ทันออกนอกรั้ว ผมเจอยายแก่คนหนึ่งมายืนรอ ผมไม่เห็นจริงๆแกมาตั้งแต่ตอนไหน อยู่ๆก็ฝ่ามายืนต่อหน้า คนแก่บอกเสียงในลำคอ บอกให้พวกเราทุกคนยกโทษที่มาละลาน ผมก็งงๆว่าพูดอะไรของแกอยู่คนเดียว พูดจบคนแก่ก็หันหลังเดินจากไป ช่างอีทขานจากบนบ้านคุยอยู่กับใคร ผมขานตอบมีคนมาพูดด้วย ไม่รู้พูดอะไร เท่านั้นแหละช่างอีทพรวดพลาดลงจากบ้านมาเลย มาถึงที่ผมยืนอยู่ หน้าแปลกที่พอผมหันหลังกลับไป ยายแก่หายไปแล้วแค่ชั่วพริบตาเท่านั้น ไม่รู้ไปทางไหนแล้ว ช่างอีทหายใจหืดหอบบอกกับผมว่าที่เห็นนั่นน่ะ ผู้หญิงแก่ๆเมื่อตะกี้นั่นแหละกระสือละ คราวนี้เขาคงย้ายแหล่งหากินแน่ๆผมฟังแล้วก็อึ้ง น็อตตาลงมาถาม ผมก็ตอบไม่ได้ มันสับสนเรียบเรียงเหตุการณ์อะไรไม่ได้เลย อาจเฉพาะยังเมาค้างอยู่ด้วย ผมเก็บปริศนาให้คุ้มคิด หลายปีต่อมา ผมได้ร่วมงานกับช่างอีทอีกครั้ง และทำอย่างเดิมคือไปกินนอนบ้านแก แต่คราวนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้ว ทุกอย่างเจริญขึ้น ส่วนกระสือไม่เคยมาให้ใครๆที่นั่นได้เห็นอีกเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากพวกคุณถูกใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ